สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัย ศรศิลป์ครับพี่น้องครับผม อ่าเมื่อนี้ก็ กลับมาอยู่บ้าน มื้ออื่นพวกเราพี่น้องจังสีเดินทางไปบ้านแพงนะครับผม กะก่อนสิไปกะ จะนำพวงมาลัยนะครับมาลัยน้ำใจนะครับ จาก พี่น้อง FC นะครับที่เพิ่นให้ความฮักความเมตตานะครับ เพิ่นให้เป็นมาลัยน้ำใจมานะครับ ผมเองนี่ก็สิมอบให้แม่นะครับ ก่อนสิเดินทาง ไป บ้านแพงพรุ่งนี้นะครับผมไปแม่อยู่ไสอยู่ในห้องปะ อ้าว แม่อยู่ไส
อยู่ใส่วงครับ
ไปเบิ่งกันนะแม่อยู่ในห้องปะ มาบอกพ่อเด้อแม่อยู่ในห้องปะ นี่นะครับก็มีของแม่แคทของพี่สาวศรีสะเกษนะครับ พี่จุ๋มนะครับ อ่าแม่ชวีวัน แล้วก็พี่รัฐหลายคนนะครับพี่น้องนะครับ ของ อ่า FC ที่ไม่ประสงค์นามนะครับ แม่อยู่บ่ อยู่โอเคครับ ไปเข้าไป เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเลย แต่เอ เฮ็ดหยังนอนหรอปะ
กำลังนอนอยู่
นี่
โอ้ยยังขุดเบิ่งยังโอ้
มาลัยน้ำใจอ่ะ
อะไรตั้งแต่
พวงมาลัย
ไม่ได้นำใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว
ครับ
หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
พี่น้องเพิ่นให้ความเมตตาความฮักความแพงอ่ะโอ้ยฟังเพิ่นได้ไหมอ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยว
ครับขอบคุณเด้อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นมาลัยน้ำใจจากแม่แม่พี่ๆนะครับ ที่เพิ่นให้ความเมตตา นะครับ กับ มีของพี่สาวศรีสะเกษแหน่ของ แม่ชวีวันแม่แคท แล้วก็ของพี่สาวต่างประเทศ ที่เพิ่นบ่ประสงค์นามก็มีเพิ่นใส่ชื่อพินแคนแก่นคูนก็มีเด้
ค่ะ
ใส่พินแคนใส่ชื่อแก่นคูน นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจาก FC จากพี่น้องนะครับ ส่วนหนึ่งก็แกะใส่ก็มีครับผมเพราะว่า
ค่ะแม่ถือว่า
บ่มีเงินใส่เออ
เออพี่เกียรติ
บ่มีเงินใช้ก็
<laughs> ว่า
ก็แกะนะครับก็แกะมาใช้เป็นนำพร้อมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ในช่วงที่รายจ่ายก็หลายนะครับรายจ่ายก็หลายอ่ะแม่อวยอวยพรให้เพิ่นแหน่
มี คนหลายๆเด้อ คนหลายๆเด้อสาธุขอให้
สุขภาพแข็ง
ผู้เพิ่นให้มาไล่น้ำใจมานี่ล่ะ
บ่เห็นหน้าบังหน้าเจ้าเดะนั่นน่ะ <laughs>
ผู้เพิ่นให้มาไล่น้ำใจมานี่ล่ะผู้นั่นน่ะขอให้เพิ่นได้คืนร้อยเท่าพันเท่าพุ่นล่ะขอให้เพิ่นให้มาไล่มานี่ล่ะขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเอาสุขภาพแข็งแรงจะเจ็บจะจนร่ำรวยเงินทองปรารถนาที่ไหนคิดที่ไหนขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุเอามาลูกมาขอบคุณลูกมาขอบคุณได้เร็วมาขอบคุณแม่ๆก่อนได้เร็วมา
เอาสาธุเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างความฮักความแพงจากคุณแม่จากแม่ๆนะครับที่อืมส่งกางเกงส่งเสื้อผ้าส่งขนมมาให้เด็กน้อยนำนะครับอืม
ขอบคุณขนม
แล้วก็ ผู้เพิ่นซื้อจักรยานที่ซื้อจักรยานให้นำพร้อมนะครับก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอจักสองพวงให้แม่ใหญ่กับย่านำแหน่ขอไอ้พวงละพันเฮ็ดเป็นพวงละพันก็ได้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้
เดี๋ยวผมสิแบ่งให้ย่านำผู้ละพันให้ย่าพันหนึ่งให้แม่ใหญ่พันหนึ่ง
พันหนึ่งเหรอ
ครับ
ครับ
ไปนำพ่อบ่
ไม่ได้แล้ว
ไปรำนำพ่อบ่ไปบ่ไปแมวล่าบ่ไปร้องเพลงบ่เอาเอาเอานี่เอาเพลงนี้กันเอาเพลงอันนี้แหมที่พ่อบอกว่าให้หัดร้องอะแหมหลงรักเมียเขาแหมแซมเปิลจักหน่อยเร็ว
ลงหางำงอนมูมากอดว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจฮักจนเมามัวแต่อยากถอนตัวคือสิบ่ทันผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนขาจนสั่นด้วย
เมื่อแจ่มจันทร์
ส่งสายตามาจะเข้าไปหายามคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย้อนถึกดึกฟื้นนู่เป็นผัวบอกกล้าตัวคือบ่ทัน
สงสาย คือคิดเอาไว้
ไว้ ฮักบอกกล้าบอกได้แต่เก็บช้ำเอาไว้ภายในจดหมายทำบอกบ่มีข้อใดคือสูงทางใดบ่คิดตรงนา
หากบอก เป็นสู้ทางใจบ่ผิด
ดอกนา
ดอกนาลง
ลงหักเมียเขาหันเว้าย่านคนได้ยิน จำต้องกลืนกินป้อนความเหงาเป็นยามคิดฮอด คิดไว้ในใจยามคิดกับผัวถ้าเขาไปกอด ได้แต่คิดซื่อๆหันดอก บอกกล้าเสียงย่านเป็นต้นยิ้ว อาหาการใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกหาการดาให้คิดถึงคนก็นอกสายตา อย่าขันอาสา มาแย่งลูกเต้า รัวเจ้าอย่าสั่ง น้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา
เดี๋ยว อันละพันอันละพันอันละพัน
เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีฮับเอาแม่เจ้าเคยมีผัว
อ่า พ้อกลับมารอบหน้าให้ให้แม่นให้แม่นเนื้อกว่านี้เด้อ เข้าใจบ่
มันคือเสื้อเลย
ครับเพราะว่าว่าสิไลฟ์สดมื้อนี้ก็โอ้ยไปบ่มีสายเสียบบ่มีสายเสียบก็เลยบ่ได้ไลฟ์ซ้ำ
เอาไป ไปกันยังแกะ แกะว่าจะซื้อ
อันนี้ก็สิแบ่งให้
ผักที่กินให้แก้มคุณล่ะ
ให้ย่ากับยายผู้ละให้ผู้ละพวงครับผม ผู้ละพัน น้ำจิตน้ำใจเพิ่น นะครับ ก็
มื้ออื่น
โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นผมก็สิได้เดินทางแล้ว สิได้เดินทาง ไปลำอีก ไอ้ ไปเข้าแมวล่า เออ เข้าแมวล่า
อ๋อ
วันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไลฟ์สดกลุ่มปิด วันที่สามสิบก็สิเดินทางลงกรุงเทพ ไปทัวร์คอนเสิร์ตกรุงเทพอีก
อืม
สี่มื้อ
ไปลองเออลูกชาย ได้ลองไปลำก็เสียงดีเสียงมันมีเพิ่นฮักคนแพง มันมันมาไล่ เอฟ ซี ฮักแพงเด้อ ทางใดก็ได้ ให้ ร้องเพลงอย่าอย่าสิหลงเพลงหลายนะร้องเพลง
เอ้า ถ้าซั้นเขาสิว่าหลงมักเมียเขาบ่เนาะ มันก็หลงตั่วเนาะ <laughs> หลงเนื้อเนาะ
เออ ยามร้องเพลงอย่าหลงเพลงหลายอย่าหลงเนื้อหลายตั้งใจร้อง
มันตื่นเต้นเดะ
เอฟซี
ก็
เพิ่นฮักเพิ่นเพิ่น
พยายามก็สิพยายามอยู่ พยายามที่จะบ่หลงอยู่
ซีก็
โอเค เดี๋ยวผมสิไป อั่น อันนี้ไปให้แม่ย่าย่าแม่ใหญ่เลาคือสินอนแล้วเนาะป่านนี้
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นผมจั่งสิไปให้เลาดอกมื้ออื่น
เดินจะไปให้เราก็ได้ก่อนจะเดินทาง
ครับก่อนสิเดินทางสิไปให้เลาก็ได้
เออเดินทางปลอดภัยมันมันได้มีสุขมีลาภ มีให้ เอฟ ซี เพิ่นทางต่างประเทศหรืออยู่ไสก็ ขอให้เพิ่นสนับสนุนในเด้อหรือสนับสนุนลูกชายเด้อ ให้ มีแฟนคลับหลายๆ ให้โด่งให้ดังให้มีชื่อเสียงโด่งดังในเถิด
สาธุ
สาธุคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
คุณ
หาเงินก็ให้โชคให้มัน
โอเค เอาบักหล่าลงคลิปแล้วลงคลิป อ่ะ ลงคลิปให้พ่อให้เร็ว
เวลาอวยพรให้อีพ่อเร็วให้สุขให้มันเด้ออวยพร
ขอบคุณครับ
เอาอวยพรให้พ่อดูให้พ่อให้พ่อหาเงินหาคำมันหมานมาเลี้ยงบักหลาเอา
อวยพรให้ หาเงินมาให้เลี้ยงแก่นคุณ กินแค้นนี่ล่ะ
หาง
เอาบักหลาบ่
ขอบคุณ FC เพิ่นที่
หาเงิน
อืม
อย่างไร แก้ขัด
หาเงินมาเลี้ยงหลานเด้อครับ ก็หามาเลี้ยงบักหลาสองคนนี่ล่ะ
หาเงินเลี้ยง บักหลานี่ล่ะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงบักหลานี่ล่ะลูก
บักหลาก็ตั้งใจเข้าใจบ่เป็นคนดีเข้าใจไหม่ครับ
ขอบคุณ FC เพิ นบักหลาเป็นคนดี
เป็นคนดีตั้งใจเรียน
ตั้งใจร้องเพลง ตั้งใจเรียนแต่จะตั้งใจร้องเพลงเป็นสัตว์
ตั้งใจ ร้องไปนำเรียนไปพร้อมน่ะร้องเพลงหัดร้องเพลงซุมื้อซุมื้อ
เฮ็ดการบ้าน ยามมื้อแลงก็เฮ็ดการบ้าน
โอเคครับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกความฮักความแพงความเมตตาที่มอบมาให้นะครับผมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอ่ะปิดท้ายให้พ่อด้วยอ่ะ
ค่ะแม่
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ขอบ ขอบคุณคร
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ับครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับบ๊าย
ครับ
บ๊ายบาย
บาย